สวัสดีครับทุกคน บนโต๊ะของผมนี้นะครับ ก็เห็นได้ชัดเลยนะครับว่าเป็นปืนลูกโม่นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับ ปกติแล้วผมจะเอาลูกโม่สมิธ K14 นะครับ ซึ่งเป็น ตัวโครง เล็กกว่านี้นะครับ เป็น โครง K นะครับโครง K ซึ่งบรรจุ 6 นัด แต่วันนี้จะพิเศษหน่อยนะครับ เนื่องจากว่า 1 เป็นปืนของพี่เก๋านะครับ ที่อนุเคราะห์ให้ผมมารีวิวนะครับ ขออนุญาตหยิบกระบอกแรกนะครับผมหยิบปืนทุกครั้งนะครับ เช็คปืนเสมอ ปืนปลอดภัยนะครับ ผมเปิดโม่ทิ้งไว้แล้วนะครับทำการเคลียร์อาวุธปืนนะครับ ข้อดีของปืนลูกโม่นะครับ คือเราสามารถมองด้วยตาเปล่าชัดเจนเลยว่า ตอนนี้ ปืนปลอดภัยขนาดไหน คือเปิดโม่มาปุ๊บก็ไม่เห็นกระสุนอยู่ในรังเพลิงนะครับ ไม่อยู่ในตัวโม่นะครับ 686-4 กระบอกนี้นะครับผมเป็นโครง L นะครับ ซึ่ง จะใหญ่กว่าโครง K ของผมนิดนึงนะครับ ส่วนกระบอก นี้นะครับ ขาวดำเป็นโครง N นะครับ ซึ่งเป็นไซส์ใหญ่นะครับ ใหญ่กว่าที่ผมถือ กระสุน.357 นะครับผมก็ดูเผินๆเหมือนกันเลยครับ อย่างที่บอกก็คือจะเหมือน.38 นะครับ แต่ว่าปลอกของเขาจะยาวกว่านะครับ วันนี้ก็ มีกระสุนแล้วก็ speed loader นะครับผมตัวช่วยบรรจุเร็ว นะครับ ตัวปืนนะครับ เมื่อ พับเก็บแล้วนะครับ ดูช่องไฟนะครับ ช่องไฟตรงนี้ ก็ถือได้ว่า สนิทแต่ว่าไม่สนิทมากนะครับ เพราะว่ายิ่งสนิทมาก ยิ่งทำให้โม่หมุนยากนะครับ แต่ว่าห่างกันไปก็ไม่ดีนะครับ ถ้าห่างเกินไปเนี่ยก็มีช่องไฟประกายไฟ หรือเศษตะกั่วนะครับ เศษหัวกระสุน เฉือนออกมาได้นะครับผม ก็สมิธนะครับ ชื่อเขาก็ ถือว่า ชื่อเสียงเขาโด่งดังมาพอสมควรนะครับ เขาก็ทำปืนมา สวยงามในมาตรฐานนะครับ แม้แต่ตัวผมเองก็มีอยู่หนึ่งกระบอกนะครับ มีสุภาษิตไว้ว่าโม่ต้องสมิธ ออโต้ต้องโคนนะครับ ก็ถือว่าคำนี้ก็ยังใช้ได้นะครับผมสำหรับผู้ที่ชอบ นิยมอาวุธปืนนะครับ นี่ เรามาดูตัวนี้นะครับผมโครง N นะครับ ตัวนี้ดูเผินๆอย่างที่บอกครับ ถ้าดูตาเปล่ามันก็เหมือนกันนะครับ แต่ว่า ต้องมาดูชัดๆ โครงเขาจะใหญ่กว่า แล้วก็ตัวโม่นะครับ บรรจุได้ถึง 8 นัดนะครับ จับถนัดมือนะครับถึงแม้ว่าจะดู ใหญ่กว่าที่ผมใช้นะครับกระบอกใหญ่กว่าที่ผมใช้นะครับแต่ ที่ผมได้ถือมาแบบเนี้ยเห็นไหมครับ ก็แทบว่า ไม่มีอะไรเทอะทะนะครับ เหมาะมือสวยงามน้ำหนัก สมดุลนะครับ Fitting และ เช่นเคยครับผมมักจะมองดูช่องไฟ ก็ถือว่าไม่ห่างและไม่ชิดเกินไปนะครับ
อันนี้ต้องใส่ถุงด้วยใช่ไหมคะ
นี่ ช่องไฟตรงนี้ คือหน้าโม่กับ ท้ายลำกล้อง โอเคครับผมสำหรับการ รีวิวปืน2กระบอกนะครับ ก็ ต้องขออภัยอย่างยิ่งว่า จะมีคลิปยิงไหมนะครับก็วันนี้ก็คงไม่มีเวลามากพอที่จะยิงเนื่องจากว่าภารกิจของผมอยู่ด้านหลังนะครับ แวบๆได้ยินเสียงไหมครับก็
นี่อะไรอ่ะ
วันนี้ก็มา กำกับท่ากำกับทางแล้วก็ดูแนวยิงให้นางแบบนะครับ
นี่ก็สามกระบอก
ผมวันนี้ผมขอตัวแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับผม
เพราะว่าตรงนี้เป็นแบบ
บ๊ายบาย
โอ้ยนี้ก็มี